ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก ฝันจริงรัฐบาลพลังประชาชนคือฝันร้ายของรัฐบาลพรรคเพื่อไทยก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าวันนี้นะครับ ตามที่เราทราบนะครับว่าวันนี้40 สวนะครับได้ยื่นนะครับได้เข้ายื่นชื่อนะครับเพื่อส่งให้ตรวจสอบนะครับสมบัติคุณพิชิตชื่นบานซึ่งแน่นอนครับทางคุณพิชิตชื่นบานเองก็ออกมายืนยันว่าตัวเองไม่เคยทำผิดนะครับตัวเองไม่เคยที่จะเอาถุงขนมเงิน2ล้านไปนะครับก็ศาลนะครับตัดสินให้จำคุก6เดือนนะครับด้วยข้อหาเกี่ยวกับติดสินบนนะครับอยู่แล้วนะครับก็ยังไม่รู้นะครับว่า เขาเรียกว่าอะไร กฎหมายศรีธนญชัยนะครับนักกฎหมายก็จะพูดนะครับแบบศรีธนญชัยพูดนะครับสับไปสับมานะครับเพื่อให้ตัวเองดูดีเพื่อให้ตัวเองไม่นี่นะครับทั้งที่ศาลเป็นผู้ตัดสินแล้วฝันจริงรัฐบาลพลังประชาชนคือฝันร้ายของรัฐบาลเพื่อไทยเพียงเห็นชื่อ40 สวคนที่เคยผ่านประสบการณ์ก่อนและหลังการรัฐประหารเมื่อเดือนกันยายน 2549ย่อมตระหนักได้ถึงสัญญาณอันล่อแหลมอย่างเป็นพิเศษในทางการเมืองแม้บทบาทของพรรคประชาธิปัตย์จะเสื่อมทรุดและตกต่ำแม้วาระของ 250 สมาชิกวุฒิสภาเก่าจะเหลืออีกไม่นานกระนั้นบทบาทของศาลรัฐธรรมนูญก็ยังดำรงคงอยู่ฝันร้ายนะครับสำหรับพรรคเพื่อไทยจึงยังเป็น ตะกอนนอนก้นอยู่ในทางการเมืองไม่ว่าจะเป็นบทบาทของพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยไม่ว่าจะเป็นบทบาทของกปปส.นะครับเนื่องจากรากฐานนะครับที่มาของ250 สมาชิกวุฒิสภาเก่าไม่เพียงแต่สานสัมพันธ์กับรัฐทหารเมื่อปี2พฤษภา 2557 หากแต่ยังสานสัมพันธ์กับการได้มาแห่งตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ ฝันร้ายที่ก่อให้เกิดในประวัตินะครับไปยังรัฐบาลพรรคพลังประชาชนหลังจากการเลือกตั้งเมื่อเดือนธันวาคม 2550 หลังการเดินทางครับกลับประเทศในเดือนกุมภาพันธ์ 2551 หลังนิราศยาวนะครับ เมื่อตั้งรัฐประหารเมื่อปีครับเมื่อกันยายน 2549 นะครับเป็นต้นมานะครับแม้จะเพิ่งผ่านสถานการณ์เมื่อวันที่ 22 สิงหาคม 256 มาได้เพียง 9 เดือนเศษก็คือฝันร้ายเนี่ยที่ก่อให้เกิดนะครับประวัติในการทำรัฐ ไปยังนะครับรัฐบาลพรรคพลังประชาชน หลังนะครับการเลือกตั้งเดือนธันวาคม 2500 หลังการเดินทางกลับประเทศในเดือนกุมภาพันธ์ 2551 หลังนิราศยาวนานนะครับตั้งแต่รัฐประหารเมื่อเดือนกันยายน 2549 นะเป็นต้นมาแม้จะเพิ่งผ่านสถานการณ์เมื่อวันที่ 22 สิงหาคม 256 มาได้ 9 เดือนก็ตาม สถานการณ์อันเกิดขึ้นกับพรรคพลังประชาชนเกิดขึ้นกับนายสมัครสุนทรเวชนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมแทบไม่ต่างไปจากสถานการณ์ปัจจุบันเพียงแต่เปลี่ยนจากกรณีชิมไปบ่นไปมาเป็นนะครับกรณีนะครับแต่งตั้งนายพิชิตชื่นบานเป็นรัฐมนตรีความแหลมคมอย่างยิ่งมิได้อยู่ที่บทบาทในการผลักดันอย่างทรงความหมายจาก 40 สมาชิกวุฒิสภาเก่าหากแต่อยู่ที่ขบวนการวินิจฉัยโดยตุลาการศาลรัฐธรรมนูญลักษณะซับซ้อนอย่างยิ่งอยู่ที่ภายใน 40 สมาชิกวุฒิสภาเก่ามีบางส่วนเคยขานชื่อแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจากพรรคเพื่อไทยดังก้องกังวานเมื่อวันที่ 22 สิงหาคม 256 ณ เดือนพฤษภาคม 257 กับแสดงความกังขาในความบริสุทธิ์นะในความสุจริตของรัฐบาลอันตนเป็นคนเลือกมากับมือด้วยความไม่ไว้เนื้อเชื่อใจก็ย่อมเป็นบทบาทในลักษณะสั่งสอนในลักษณะ ความหวั่นไหวนะอย่างสูงที่มองไปยังรากฐานของ 40 สมาชิกวุฒิสภาเก่าและกลไกแห่งอำนาจทางการเมืองไม่ว่าจะเป็นพรรครวมไทยสร้างชาติไม่ว่าจะเป็นพรรคพลังประชารัฐแรงสะเทือนจากการเคลื่อนไหวครั้งนี้มีรูปธรรมนะครับแห่งพลังเสียดทานในทางการเมืองแทบไม่ต่างจากที่เคยเกิดขึ้นในอดีตดิจิตอลวอลเล็ตเพียงแต่มีเส้นตายนะครับขีดอย่างชัดเจนถามว่าจะเป็นอย่างไรรัฐบาลพรรคพลังประชาชนเคยประสบความสำเร็จในเดือนกันยายน 2551 หรือไม่นะครับอันนี้เป็นข้อมูลที่มีการวิเคราะห์เอาไว้นะครับมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ